ความรักย่อมผูกพันทุกอย่างให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ คำอธิษฐานด้วยความรักย่อมเป็นคำอธิษฐานที่มีพลังมากกว่าคำอธิษฐานใดๆ เวลานี้หากท่านปรารถนาอยากอธิษฐานเผื่อผู้ที่ท่านรัก ท่านสามารถอธิษฐานตามผมได้นะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ทูลขอต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดช่วย คนที่ข้าพระองค์รักคนนี้ ให้เขาได้รับสันติสุขในพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเขา ให้พ้นจากปัญหาที่เขากำลังเผชิญ ขอฟื้นฟูจิตใจของเขา ให้ความเครียด ความกลัว ความวิตกกังวล หลุดหายไปจากชีวิตของเขา ขอสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจของเขาไว้ ขอพระเจ้าอวยพระพรเขา ในสิ่งที่เขากระทำ ในทุกที่ที่เขาไป ในคำพูดที่เขาพูดออกมา ขอพระเจ้าทรงปกป้องเขา ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งมวล ให้พ้นจากพยันตรายทั้งสิ้น และขอให้เขา รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น มีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น ในทุกๆวันของชีวิต ขอพระเจ้าทรงช่วยกู้เขา จากเหตุการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่นี้ ขอทรงเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี และขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้ นำเขา เข้ามาใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยเถิด ขอบคุณพระเยซู อธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ท่านสามารถเพิ่มเนื้อหาต่างๆตามใจที่ท่านปรารถนาที่อยากจะให้พระเยซูอวยพรปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาชีวิตของเขาอย่างไรก็ได้ แล้วก็เมื่ออธิษฐานอย่าลืมเอ่ยชื่อเขานะครับ ผมไม่ทราบว่าคนนั้นคือใครแต่ท่านทราบ ท่านสามารถเอ่ยชื่อเขาต่อพระเยซู ให้พระเยซูปกป้องคุ้มครองและอวยพรเขาได้